สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้พามาชมตัว Isuzu dmax แคปเตี้ยตัว slx ไฟฟ้านะคะ แล้วก็รถเป็นรถปี 03 ค่ะ เครื่อง 2.5 Direct Turbo นะคะ เดี๋ยวพามาชมสภาพรถรอบคันค่ะ สภาพด้านหน้านะคะ ตัวไฟหน้าไฟตัดหมอกใส ๆ เลย กระจังหน้าโครเมียมไม่มีแตกร้าวนะคะ สีสันฝากระโปรงค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะมีร่องรอยเล็กน้อยเป็นจุดๆไปประมาณนี้นะคะ ส่วนกระจกค่ะ กระจกนะคะ ติดฟิล์มเรียบร้อยไม่มีแตกร้าวค่ะ ภาษีหมดไปเมื่อ 28 มีนาที่ผ่านมานะคะ ก็ขาดไปไม่กี่วันค่ะ ยังไม่ขาดเกินนะคะ สีสันด้านข้างค่ะ สีสันโดยรวมสวยงามนะคะ ตัวแม็กก็ยังได้เป็นเดิมของ Isuzu ค่ะ ยางของ Goodyear เดี๋ยวดูก่อน ยางปีเท่าไหร่ ยางขอบ 15 นะคะ เป็นยางปี 22 ค่ะ ซุ้มลงซุ้มล้อสวยนะคะ เดี๋ยวดูด้านในค่ะ ด้านในนะคะ ประตูสวยนะคะ ผ้าตรงนี้ตึงๆเลย กระจกได้เป็นไฟฟ้านะคะ สภาพเบาะด้านใน หุ้มเป็นหนังให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดง่ายค่ะ คอนโซลหน้าค่ะ สภาพดีนะคะ ได้เดิมๆเลย แล้วก็มีติดตั้งจอมาเพิ่มนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ แผงแอร์อยู่ครบนะคะ ไม่มีหลุด ช่องเก๊เก็บของนะคะ นี่เปิดใช้งานได้ปกติเลย อันนี้มีผ้าคลุมมาให้ด้วยนะคะ สภาพด้านล่างก็สภาพดีนะคะคอนโซล ช่องเก็บของตรงกลางค่ะ นี่ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สภาพเพดานอยู่ในสภาพดีนะคะ ซอกหลืบ เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะคะ สภาพเบาะด้านหลังนะคะ เบาะด้านหลังตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะ พนักพิงอยู่ครบเลย ซอกหลืบค่ะ เส้นลายสวยนะคะ ดูลายเม็ดลายเม็ดอาร์คค่ะ อาร์คชัดเดิมโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อค่ะ สภาพแม็กไลเนอร์นะคะ อันนี้น่าจะเคยใส่คอกมานะคะ ด้านข้างมีเจาะรูมา แล้วก็สภาพแม็กไลเนอร์ยังโอเคนะคะ ใช้งานต่อได้ยาวๆ ส่วนกระบะท้ายนะคะ สีสันสวยงาม กันชนท้ายอยู่ครบนะคะ สภาพช่วงล่างนะคะ ไม่มีผุนะคะ ได้ยางอะไหล่หนึ่งเส้นท่อเดิมๆเลย แหนบก็ยังได้เดิมโรงงานนะคะ 5 แผ่น เสาด้านข้างค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะ เดิมๆ แม็กไลเนอร์ ข้างล่างนะคะ สีสันด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ นี่มีร่องรอยประมาณนี้นะคะ ตรงสีด้านข้าง แผงประตูสวยนะคะสองฝั่งเลย จอใช้งานได้ปกติเลยค่ะ เช็คกระจกคู่หน้านะคะ ลงนะคะ เดี๋ยวกดขึ้นค่ะ เปิดปิดได้ปกติเลยนะคะ ดูห้องเครื่องกันนะคะ อันนี้ได้เป็นเครื่อง 2.5 Direct Turbo ค่ะ มีไอบางๆไม่พ่นนะคะ กล้องอยู่ด้านข้าง เปิดแยกปิดเลยนะคะ อ่างหน้าเดิมๆค่ะ ถังความร้อนอยู่ครบนะคะฝากระโปรงเดิมๆเลย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Isuzu dmax Cab เตี้ยนะคะ ตัว SLX ไฟฟ้าเครื่อง Direct Turbo นะคะ สนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ